สวัสดีค่ะเพื่อนๆ SPECPHONE ที วี ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแอมอีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยห่างหายหน้าตากันไปสักพักหนึ่งนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยแอมก็มีโทรศัพท์มือถือ มารีวิวให้เพื่อนๆทุกคนได้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ ต้องบอกว่าโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้เนี่ยเหมาะกับเพื่อนๆที่ต้องการจะเปลี่ยนมาใช้ smartphone หรือว่ากำลังเริ่มใช้ smartphone นั่นเองนะคะ เพราะว่าราคาเนี่ยไม่ได้สูงมากนะคะ ที่สำคัญเนี่ยยังสามารถใช้งานทั่วไปได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะคะ นั่นก็คือ Acer ในรุ่น Acer Liquid Zest นั่นเองค่ะ สำหรับ Acer ในรุ่นนี้นะคะ จะมีทั้งแบบรุ่นที่รองรับ สี่จี แล้วก็รุ่นที่รองรับแค่ สามจี เท่านั้นนะคะ โดยรุ่นที่แอมถืออยู่ในมือเนี่ยเป็นรุ่นที่เป็น Acer Liquid Zest สามจี นะคะ ก็คือมีราคาที่ถูกกว่านะคะ แต่ว่าใช้งานได้แค่ สามจี เท่านั้นนะคะสำหรับสเปคของเครื่องนี้ หน้าจอนะคะจะอยู่ที่ขนาด ห้า นิ้วค่ะ ความละเอียดของหน้าจออยู่ที่ระดับ เอช ดี นะคะ panel เป็นแบบ ไอ พี เอส ทำให้มีภาพเนี่ยแสดงออกมามีสีสันที่คมชัดสวยงามนะคะ แต่ว่าที่คมชัดสวยงามขนาดนี้เนี่ยไม่ใช่แค่หน้าจอ ไอ พี เอส เท่านั้นนะคะ หน้าจอเขายังเป็นแบบ Zero Air Gap นะคะ ก็คือพื้นที่ช่องว่างระหว่างหน้าจอเนี่ยจะเป็นศูนย์เลยนะคะทำให้จอเนี่ยต้องบอกว่ามีความแนบไปกับ panel เลย สีที่แสดงออกมาก็เลยมีความคมชัดสวยงามนะคะ ไม่ใช่แค่สีที่ดีเท่านั้นนะคะ การสัมผัสทัชสกรีนต่างๆเนี่ยยังสามารถสัมผัสทัชสกรีนต่างๆได้อย่างรวดเร็วอีกด้วยค่ะ สำหรับสเปคอื่นๆของตัวเครื่องนี้นะคะ เครื่องนี้เนี่ยชิปประมวลผลภายในของเขานะคะ จะเป็น MediaTek Quad Core ความเร็ว หนึ่งจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ค่ะ แรมภายในตัวเครื่องให้มา หนึ่ง กิกะไบต์นะคะ หน่วยความจำภายใน แปด กิกะไบต์ สามารถใส่ Micro เอส ดี card สูงสุดได้อยู่ที่ สามสิบสอง กิกะไบต์นะคะ แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องตกใจนะคะว่าเฮ้ยแรม หนึ่ง กิกะไบต์ หน่วยความจำ แปด กิกะไบต์เนี่ยมันเพียงพอต่อการใช้งานทั่วไปจริงหรือเปล่านะคะ เพราะว่าถือว่ามันเป็นระดับต่ำสุดที่มีใน smartphone ตอนนี้เลยแต่ว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าแรม หนึ่ง กิกะไบต์นะคะ หน่วยความจำ แปด กิกะไบต์เนี่ยมันก็เหมาะสมกับราคาของเครื่องนี้แล้วนะคะ แล้วมันก็ยังสามารถทำงานทั่วไปได้ดีด้วย ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานโทรเข้าออกทั่วไปนะคะ ใช้ Facebook หรือว่าเล่น Instagram ที่สำคัญเนี่ยเครื่องนี้เนี่ยยังเล่นเกมได้อีกหลายเกมนะคะ จากที่แอมได้ลองใช้งานแล้วเอาไปเล่นเกมเนี่ยก็ถือว่าไม่มีปัญหาเลย แต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยก็ต้องเลือกเกมให้เหมาะสมกับสเปคของตัวเครื่องด้วยนะคะ ต้องเลือกเกมที่สเปคไม่หนักมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็เอาเครื่องเนี่ยไปใช้การทำงานทั่วไปเบาๆดีกว่าการนำมาใช้งานเล่นเกมแบบจริงจังค่ะสำหรับดีไซน์ของ Acer ในรุ่นนี้นะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าตัวเครื่องเนี่ยจะโค้งทั้ง สี่ มุมเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังตัวเครื่องเนี่ยเป็นพลาสติกสีขาวค่ะ สกรีนคำว่า Acer ไว้ที่ด้านหลังตัวเครื่อง แล้วก็มีกล้องใหญ่ๆอยู่ตรงกลางด้านบนแบบนี้นะคะ พร้อมกับ แอล อี ดี Flash นั่นเองค่ะสำหรับด้านหน้าตัวเครื่องนั้นจะเป็นกระจกนะคะ สกรีนโลโก้ Acer เช่นเดียวกัน แล้วก็เครื่องนี้นะคะต้องบอกว่ามีความบางนะคะที่สำคัญน้ำหนักเบามาก และอีกอย่างหนึ่งก็คือที่บอกไปแล้วว่าหน้าจอของเขาเนี่ยอยู่ที่ขนาด ห้าจุดห้า นิ้วนะคะทำให้เวลาใช้งานเนี่ยนอกจากจะถือได้ถนัดแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำหนักเบา มีส่วนโค้งที่รับกับมือพอดีนะคะ หน้าจอเนี่ยก็มีขนาดใหญ่ทำให้ใช้งานได้เป็นอย่างดีค่ะสำหรับตัวกล้องของเครื่องนี้นะคะ กล้องหน้าจะอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนะคะ กล้องหลัง แปด ล้านพิกเซล แล้วก็มี แอล อี ดี Flash นะคะ แต่ว่าโหมดการใช้งานของตัวกล้องเนี่ยจะมีแค่ เอช ดี อาร์ อย่างเดียวนะคะ สามารถถ่ายภาพโดยการใช้เสียงเป็นคำสั่งได้นะคะ แล้วก็กล้องจากที่ได้ลองใช้แล้วก็ถ่ายรูปออกมานะคะ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงนะคะ ที่อยากถ่ายรูปออกมาแล้วก็ให้แบบมีความเนียนเหมือนการใช้โหมด Beauty นะคะ เครื่องนี้เนี่ยมันไม่มีโหมด Beauty มาให้นะคะ ถ้าเกิดว่าอยากได้รูปสวยๆเนี่ยแนะนำให้โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มเติมดีกว่านะคะ หรือว่าอยากได้ลูกเล่นของกล้องเพิ่มเติม อันนี้เพื่อนๆก็ควรจะโหลดเป็นแอปพลิเคชันแต่งรูป หรือว่าแอปพลิเคชันที่ช่วยในการถ่ายรูปมาใช้งานแทนค่ะ เพราะว่ากล้องของตัวนี้เนี่ยไม่มีโหมดอะไรมาให้เลย มีแค่ เอช ดี อาร์ อย่างเดียวนั่นเอง แบตเตอรี่นะคะ แบตเตอรี่ของ Acer ในรุ่นนี้นะคะ แบตเตอรี่ความจุจะอยู่ที่ สองพัน มิลลิแอมป์นะคะ ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากแล้วก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้ใช้งานหนัก หนึ่ง วันก็น่าจะใช้ได้พอดีพอดีนะคะ หรือว่าถ้ากลัวว่าใช้ไม่พอพก power bank ไปด้วยกันแล้วกันนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยแรมหนึ่งกิกะไบต์นะคะ หน่วยความจำภายใน แปดกิกะไบต์มันไม่ได้กินทรัพยากรภายในตัวเครื่องมากเท่าไหร่นะคะ แบตเตอรี่ขนาดนี้ก็น่าจะใช้งานได้ หนึ่ง วันพอดีพอดีค่ะสำหรับราคานะคะ ราคาของ Acer ในรุ่นนี้นะคะ จะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แต่ว่าถ้าเป็น Acer Liquid Zest ในรุ่น สี่จี นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองค่ะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากอ่านรีวิวของตัว Acer ในรุ่นนี้แบบฉบับเต็มนะคะ สามารถเข้าไปติดตามกันได้เลย ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท SPECPHONE ดอท คอม ค่ะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากให้เรารีวิวเครื่องไหนอีกนะคะ คอมเมนต์ไว้ได้เลยด้านล่างนะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ หรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอมด้วยนะคะ วันนี้แอมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ